นี่ครับครับ เบิด
กำลังทำพิธีขึ้นอาคารเรียนครับ
เฉียดล้านนะเป็นล้านนะครับสรุปแล้วล้านล้านล้านเศษๆนะครับ
พ่อพราหมณ์
นี่
เตรียมพร้อม ท่านผอ.
ให้พอนครให้พอนครไม่ให้พอนครเลย
โรงเรียนครับ ท่านนายกครับ
โอ้ยเพิ่นพากันมาแต่ใส่หลวงหลายไพ่มากแต่น้อ
กรรมการสถานศึกษา
หาบกระดอนค้อนกระตาขนสิ่งขนของมาพอจะพาเมย
หน่อยมาตั้งแต่เมืองนั้นครับพ้อง ในลูกหลานปลูกโรงเรียนไม่ใส่หยาเต็มว่าสิมาคำมาคูนให้พักคุมซุ่มเย็นอยู่ดีมีแห้งบ่ให้อึดให้อยากบ่ให้ขาดให้เขินแล้วก็หน่อย
โอ้ยกันเพิ่นสิมาคำมาคูนครับสีกาบานนี่ก็ขอให้ ได้บานอ้าวเพิ่นสิมาคำมาคูนให้ฟักกุมซุ่มเย็นความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีก็ดีแล้วคนไหน เพิ่นได้หยังมานำแน่นอ
ได้มาพร้อมทุกอันทุกแนวนั่นแหละ
กบสองฟ้าพาได้มาบ่
หมวกอยู่ขึ้นแล้วบ่ได้เอามา
หมวกไปไหม
อ่า
นั่นหมวกนั่น งอก ห้ามบ่ได้ใส่งอกบ่บ่ได้แล้ว
พ่อพราหมณ์ แต่งตัวบ่ทันครบ
สิหลงสูตร
ได้มาเมื่อสุแนวนะผู้ช่วงฟ้าทรงดาวก็ได้มา
เออขายิ่งและขาซ้ายได้มาบ่น้อคนไหน
คือว่าข่อยขายิ่งซ้าย ได้มาพอมัดทุกอันทุกแนวเขาน้ำตามปลามีดไม้แหลมเหลาเงินคำคำแก้วได้มามัดทุกอันทุกแนวเลย
สร้างมาง้อกล้วยได้มาบ่คนไหน
โอ้ยหลายโลดคุณเป็นสูงอยู่
เออ
มาง้อกล้วยก็ได้
ของอยู่ของกินเนี่ยเสือกเอ้ยมาบ่น้อคนไหน
ได้มา
แหมองลูกกลัวได้มาบ่
ได้มาคือกันนั่นนี่ก็ได้
อ่าน้ำมันสุราได้มาอยู่ตัวคนไหน
ว่ามันเป็นลังหนึ่งคนแล้วเอาอยู่บ่เย็น
เออ โอ้ยเอาไว้หันละสักคน
อ่า
เอ้ยขันเพิ่นได้มาหมดทุกอันทุกแนวทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เซินพ่อใหญ่พามกับบริวารทั้งหลายขึ้นบ้านใหม่ได้เลยคน
หลานก่อสร้างนพลาดเฮียนหิน คอยเจ้าของเฮียนมีเตโชภาพมันทั้งคาย ลานก่อสร้างนพลาดเฮียนหิน คอยคนอยู่เฮียนก็อยู่เย็นปานน้ำนะลานก่อสร้างนพลาดเฮียนหิน โอ้ยเงินคำไหลกำลังมาคือน้ำนะลานก่อสร้างนพลาดเพียน หินนะผู้โอ้อย่าเที่ยวมาทางนี้ ยังยังสัมปทังยาติยังยังสัมปทังยาติยังยังสัมปทังยาติ
อ้าว เพิ่นให้ผู้ใดมาล้างตีนพ่อใหญ่พามมาเด้อ ไผไผไผ ผู้พ้องออกมา สามเทียล้างสามเทียตักหน่อยๆก็ได้ โอ้โหทุกที่เออ เออ หยอดหน่อยเดียวเออพอแล้ว
โอ้ยมันอย่างแน่นอก่อนโถโหเทกเวกมันก่อนอีหยังแน่นี่
โอ้ อันหนึ่งเป็นก่อนเงิน
ก่อนเงินบ่ดิ
ครับ
อ่ะเอาไป ก้อนนี้เด้มันก้อนหยังนี่
ก่อนนั้นก่อน
ก้อนคำบ่
คำ
เออ เอ้ย ก้อนนี้เด้
อันนั้นเป็นก้อนแก้วก็ได้
โอ้เงินคำแก้วบ่ฟองอยู่นี่เบิดนะครับ
เออเงินคำคำแก้วมาอยู่นี่ละ
วัดก่อนสุแล้วนอนก้อนนี้เด้บ่
เออ โอ้ยก้อนนั้นมันก้อนเสา
ว่า ก้อนนี้บ่เอาดอกเนาะมันเสามันหมองไป
เออมันเสามันหมองบ่เอาดอกก้อนเสานั่น
เอาบาดนี้ ขอขมาขันใดทุกคนมีขันใดเนาะ ไปใจ ไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วบ่เด้ ยังแต่สังฆทาน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจ้าผู้บันไดแก้วข้าขอทองเที่ยวเถิง อย่าได้มีกรรมเวร บัดหาตีนสุนเจ้า ยามเมื่อยิ่งชายขึ้นถูไถเอาตีนไตอย่าได้เป็นบาปหายน้ำเสียนอย่าทั้งตีนนะ ว่าโอ๋นอ เจ้าผู้จูบุนาบุตรตาบ่มีพ่อแม่ทั้งสองเป็นผู้เลี้ยงสู่เจ้าสั่งอยู่เป็นนะอย่าได้เป็นเข็นของให้ปุ่นปองเลี้ยงลูกซอยแน่เด้อ ฝูงหมู่เด็กหนุ่มน้อยเขาเที่ยวขึ้นพองลงอย่าได้ลงผิดพังวางมือขลาดมืนอย่าได้หัวแตกเปล่าขาหันในเบิ้งเขา ยามเมื่อจนมาขึ้นของในเฮือนในเจ้าไรนี่นะ ให้เจ้าห้องเหียกเอินเจ้าของให้ตื่นมา ยามเมื่อโพข้าเข่าของในเฮือนเขินขาดให้เจ้าแล่นลัดตอนเอาของเขา แม่นใส เนื้อ เอาไปเอาออกยางมากไก่หันใจแห้ง ดังข้างไหนเนี่ยมันหันลงเอาตีนข้างนั้นเหยียบเป็นก้อนว่าน้ำกดผมเด้อ เหยียบบาทหนึ่งให้เงินหมื่นแลนมาห้อม
เหยียบบาทหนึ่งเงินหมื่นแลนมาโฮม
บาทสองเงินแสนแลนมาเข่า
เหยียบบาทสองเงินแสนแลนมาเข่า
เหยียบบาทสามสร้างมาเต้าเข้ามาหา
เหยียบบาทสามสร้างมาเต้าแลนมาหา
เหยียบบาทสี่ฝูงท่าสาแลนมาซอย
เหยียบบาทสี่ฝูงท่าสาแลนมาซอย
เหยียบบาทห้าคนเจ็บป่วยบ้านนี้บ่เคยมี
เหยียบบาทห้าคนเจ็บป่วยบ้านนี้บ่เคยมี
เหยียบบาทหกเป็นเศรษฐีมีเงินล้าน
เหยียบบาทหกเป็นเศรษฐีมีเงินล้าน
เหยียบบาทเจ็ดพ้นจากโทษพันธนา
เหยียบบาทเจ็ดพ้นจากโทษพันธนา
เหยียบบาทแปดเป็นพญาหัวหน้าหมู่
เหยียบบาทแปดเป็นพญาหัวหน้าหมู่
เหยียบบาทเก้าเงินเข้ามาสู่วันละแสนสองแสน
เหยียบบาทเก้าเงินเข้ามาสู่วันละแสน
เหยียบบาทสิบของกับแน่นอย่าให้ไผเอาหนีได้
เหยียบบาทสิบของกับแน่นอย่าให้ไผเอาหนีได้
เหยียบบาทสิบเอ็ดคนทุกข์ให้เข้ามาเพิงสมภาร
สิบเอ็ดคนให้มาเพิงสมภาร
โอ้มาหลาน โอกาสเลยเนาะ
พ่อพราหมณ์ ทำพิธี พา เข้าบ้านเข้าโรงเรียน ทำพิธีขึ้น อาคารเรียน พราหมณ์เข้าไปแล้ว ทางคณะกรรมการสถาน และครูบาอาจารย์ท่านผู้มีเกียรติ มาร่วม กำลัง เอาเอาของพวกหมอนสา ที่ถือมา เอาในอาคารครับ
ครับโหล เริ่มสอง ครับขณะนี้ก็กำลังทำพิธี ขึ้นอาคารเรียนหลังใหม่ อาคารเรียนชั้นอนุบาล ของโรงเรียนชุมชนสังทองเมื่อนี้ครับว่ามีพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ แต่เอามาทำพิธี ขึ้นเอาเลิกเอาใช่ เอาเลิกเอาย่ามเลิกสันวันดีนะครับ ถ้าอยากได้เงินหลายล้านครับมากับท่านสร้างร่องเดชสีนะครับ ท่านทางร่องเดชสีเนี่ยเอาไปเก้าล้านแล้วท่านพออซื้อแล้วนะครับ ครับ เอาในระหว่างนี้ครับก็จะขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านประธานกรรมการสถานศึกษาได้พบปะกับพี่กับน้องกับท่านผู้มีเกียรติ
โอเคครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปฟังตอนต่อไปครับ
ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ